ต้นครับพูดถึง ในการเข้าแคมป์ครั้งนี้หน่อยครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ ติดแคมป์นี้เพื่อจะไปชิงแชมป์อาเซียนครับ
ครับ ในแคมป์นี้มีศูนย์หน้าชั้นยอดของประเทศไทยหลายคน ที่พี่เขา ได้สอนหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้างไหมครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราครับ เพราะว่าพี่เขาก็มีประสบการณ์ เราก็จะ เป็นตัวอย่างดูตัวอย่างจากพี่ๆเพื่อนำไปใช้ครับ
ในการแข่งขันแชมป์อาเซียนครั้งเนี้ยต้นตั้งเป้าไว้ไงบ้างครับ
ก็ ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้เต็มที่ครับ ทำให้ดีที่สุดครับ ถ้ามีโอกาส
มองไปถึงแชมป์เลยไหมครับ
ก็แชมป์ครับ ถ้ามีโอกาสจะทำให้เต็มที่ดีที่สุดครับ
อยากจะพูดถึงใครนะครับที่ช่วยส่งเสริมให้เรามาถึงจุดนี้
ก็ ขอบคุณโค้ชทุกๆคนครับที่เห็น ศักยภาพในเรามาดามแป้งอะไรอย่างนี้ครับ ที่ดึงไปท่าเรือทำให้มีเวทีสูงสุดเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
พูดถึงโค้ชมาโน่หน่อยครับ
ก็ขอบคุณมาโน่ที่ เลือกเรามาแคมป์นี้ครับ เห็นศักยภาพเราเนี่ยก็ขอบคุณมาโน่ครับ
อยากฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนบอล ทีมชาติไทยทุกๆคนครับ ก็มาให้กำลังใจพวกเราได้ครับ ขอบคุณครับ